สิเป็นคนอย่างนี้เพื่อนว่า
ออกมาแล้วครับ
ปากหวานเป็นชีวิต ตีสนิทเป็นนิสัย เจ้าชู้แต่จริงใจ รักใครรักไม่เป็นรักนิรันดร์ฟันแล้วทิ้งเพื่อนว่า
โอ้ย คือนายกอยู่วะนี่
อ๋อ มาแล้วรอบที่สองคู่ที่สามในใสระวังเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับเจ้าแม่เพชรมาลัยอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินต้องมาดูครับเจ้าแม่ไหนจะเก่งเจ้าแม่ไหนจะแน่ในรอบนี้นะครับแน่ก็ถือว่าเป็นเที่ยวที่สองนะครับของทางด้านเจ้าแม่เพชรมาลัยและเป็นเที่ยวแรกนะครับของเจ้าแม่ตะเคียนทองนั้นจะแผ่วหรือไม่มาลัยทางด้านเจ้าแม่ตะเคียนทองนั้นจะอึดจะสู้ได้หรือไม่ต้องมาดูครับแม่ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วเจ้าแม่เพชรมาลัยกับทางด้านเจ้าแม่ตะเคียนทองนั้นต่างบทต่างบี้ต่างขยี้ต่างขยันต่างห้ำหันต่างหันหามกันนะครับบนร่องน้ำนี้ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครจำกันยาวๆจำกันยาวๆสาวกันแล้วลึกๆครับเปิดหน้าไม่ผ่านแล้วเพื่อที่จะบดเพื่อที่จะขยี้ไล่บี้ไล่ขยันกันนะครับแม่ต่างสองฝั่งนั้นพ่อแม่พี่น้องครับนะชาวหนองม่วงและก็บ้านกันเคียงนั้นกำลังให้กำลังใจให้กับกำลังใจของทั้งสองทีมเรืออยู่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่เพชรมาลัยต่างไล่บทต่างไล่บี้ต่างไล่ขยี้ต่างไล่ขย
จะขยำขยี้กระจุบกระยีกันไปถึงไหนก็ไม่รู้เจ้าแม่สองเจ้าแม่เจ้าแม่เพชรมาลัยกับเจ้าแม่ตะเคียนทองสองเจ้าแม่เจ้าแม่ไหนจะอยู่เจ้าแม่ไหนต่อไปแต่นำโด่งออกมาแล้วนำโด่งออกมาแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองสองเจ้าแม่เพชรมาลัยนั้นจะเป็นยังไง มาจับตาดูให้ดีใครจะเป็นใครแต่ยังไม่ลดความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความพยายามอยู่ที่นั่นเจ้าแม่เพชรมาลัยกับเจ้าแม่ตะเคียนทองดูการปั่นดูจังหวะการปั่นดูจังหวะการพายใครจะเป็นใครดูหัวเรือดูหัวเรืออย่ามาดูหัวผมแล้วก็ จะ เข้า
เส้น
เส้นชัย
ชัย ครับเราเพื่อการตัดสินจากคณะกรรมการครับ ผลการตัดสินคณะกรรมการนะครับ ผลปรากฏว่าร่องน้ำสีแดงเจ้าแม่ตะเคียนทองเก็บชัยชนะเหนือเจ้าแม่เพชรมาลัย แน่มากครับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ถ้าอยู่ลู่นี้ให้เบี่ยงออกมาทางฝั่งนี้มันจะไม่ใกล้ฝั่งมันจะไม่ชนกัน
ครับ ก็เป็นการ
ต่อไปเทพชาญชัย
ชิงกันเข้ารอบแล้วครับ
กับเทพวิริยคุณ คู่เมื่อกี้นี้สองเจ้าแม่คู่นี้มาดูสองเทพ
โอเคครับ
เทพชาญชัย กับเทพวิริยคุณครับ กรรมการเรียกเข้าลู่แล้ว จากนั้นดูพอจะปูนหนองยาไซกับตะเคียนทองสอง เดชสุวรรณ139กับเทพวิริยคุณ